Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
ก็โอเคนะครับกับสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ Tew Hup Channel นะครับ หลังจากที่อ่าห่างหายกันไปนานนะครับ เป็นเวลาเกือบ ผมว่าเกือบเดือนหรือไม่ก็สองเดือนอะที่ผมหายไปอะ บางทียุ่งๆอะติดงานนะครับ แล้วก็ ติดช่วงนี้ก็ติดเรียนออนไลน์ด้วยครับงานงานเยอะมากเลยนะครับ ก็มาเรามาคุยกันเรื่องเกมกันดีกว่านะครับ ก็ อ่าอีเวนต์นะครับที่เข้ามานะครับหลังจากผมอัปเดตแล้ว อ่าเข้ามาใหม่ก็จะมีอีเวนต์อ่ารับสองพันเพชรเช็คอินนะครับแล้วก็ลูกอมดาว สองพัน แล้วก็อ่าที่ข้างล่างนะครับ ส่งใบ cover สีทอง ก็นะครับอีเวนต์ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับเป็นการสะสมการ์ด อ่าตัวละครนะครับเป็น S คาถา กับ อาร์ เอ หมวกกางเกงแล้วก็เสื้อนะครับ เสื้อของไอเลอร์บัง ผมว่าเสื้อเนี่ยเป็นตัวหายากมากเลยเสื้อตัวเนี้ยเนี่ย เนาะแต่เพชรผมก็มีน้อย อันนี้จะเป็นอีเวนต์ที่ทางที่แล้ว แล้วก็มีอ่าการเล่นนะครับพวกนี้ ผมว่าในเอฟเฟกต์ ในเอฟเฟกต์ของไวนาเดียหรือผมเพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยมันปรับหรือผมไม่ได้ตั้งค่าไม่รู้เนี่ยภาพข้างหลังมันสวยมากเลยนะครับแม้ภาพที่ตัวละครสวย ผมว่านะ ก็โอเคนะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย เดี๋ยว ผมขออนุญาต โหลด ดูด่านก่อน น่าจะ ผมว่ายังไม่ได้โหลดนะเราเล่นห้อง สอง เอ็ม ก่อนนะครับ เล่นสามเดี๋ยวไปดูด่านก่อนว่าเล่นด้านอื่นก่อน น่าจะ อารีนาผมยังไม่ได้โหลดบางทีผมไม่ได้โหลดแล้วเล่นเฉพาะที่เล่นนะบางทีด่านผมก็โหลดไม่ครบ เดี๋ยวโหลดเมิร์แลนกับอารีนาไว้กันไปเล่นด่านลูกกวาดก่อนก็ได้ครับ ขอไปเล่นด่านลูกกวาดก่อน เล่นเดี่ยวสองก่อนนะครับแล้วก็เลือกให้ครบเลย ผมว่าเจอตัวเก่งๆแน่เลยแต่ผมจำไม่ผิด เรามาลุ้นกันครับ โอ้เจอ แม่นะครับเจอ โกลเด้นคาเรนนะครับ ก็โหดพอใช้ได้ ไม่รู้ว่าเราจะชนะหรือว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลย จี้ข้างล่างเขาก็แน่นอยู่นะครับ โอเคขออนุญาตลบ ข้อความด้านบน ผมว่า เนี่ยเอฟเฟกต์เขาออกดีมากครับเด้งสามเมืองแล้วสร้างเลย แหมมีมีแกนแม่เหล็กดูดด้วย หน้าหลังสี่ฝั่งมาตาเราแล้ว ขอ เพิ่มเสียงสักหน่อย double สองไปครับ ของเราออกไหมอ่าออกเหมือนกันนะครับ อ่า สองอีกทีได้ไหมโหไม่ได้ดูไปสักไกลเลยไป double สิบเลย กดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะไอผมไม่ไม่ได้ใส่ แล้วเสียงมันไม่ไม่ออกครับเห็นไหมทั้งเสียงเกม เสียงเกมเสียงลูกเต๋าไม่มีออกเลย มันไม่บันทึกเสียงเกมให้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร มาตาเขาแล้วภาพมันสวยนะผมว่า มาเล่นกันสักตาก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปทำธุระก่อน มาดูว่า มีอะไรดีๆให้รับรางวัลมากนะเพื่อเป็นเครื่องรางดีๆผมก็เลยเข้ามารับรางวัลก่อน เขาสร้างเสร็จเขาดูเมืองคูณ สามสิบสอง เอ็ม เลยนะครับ แล้วดึงสี่ช่องด้วยนี่แหละอ๋อเอฟเฟกต์ข้างล่างคือสุ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม ค่าวันทาง มีแววตอนนี้ผมว่าผมแพ้แน่เลย สิบสองไปก่อนเลยครับ ออกไหมออกอืม เปอร์เซ็นต์น้อยก็ออกนะครับไปแล้วแล้วเลือกไป ดึงไหมครับโอ้โหป้องกันครับป้องกันไว้ได้นะครับ สิบ ออกไหมครับ เงียบเก็บเลยนะครับ เก้าได้ไหมโอเคหมวกกันน็อกออกแล้วต้องได้แล้วล่ะ ดึงอีกไหมครับโอ้โหไม่ดึง อ๋อเอฟเฟกต์เขาป้องกันไว้ buff เสริมนะครับ ผลักผมไหมโอ้ว่าแล้วผมต้องผลักโดนผลักแน่เลยทั้งโดนผลักทั้งโดนขโมยเลยนะครับ ยังไง วันสองครับเขาเข้าเมืองผมไปแล้ว เขาก็ได้สี่ ลูกกวาดสี่เม็ดแล้ว ผมว่าเขาชนะลูกกวาดผมแน่เลย เนี่ยเขาเลือกเมืองนี่ไง ลูกกวาดมันอยู่หน้าผมเนี่ย น่าผมว่าแล้ว คูณห้าแพ้ลูกกวาดเองครับ พอเดินมาก็แพ้ตาแรกเลย โอเคนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวขอรับรางวัลก่อน เป็นบิงโกนะน่าจะได้บิงโกสองอัน อันนี้ก็จะเป็น พรีเมียมพาร์ทกับพาร์ทธรรมดานะครับ เราขอรับลูกบาศก์ ก่อนนะครับเอาลูกบาศก์ไปหมุนก่อน โอเคครับ เอายิงชุบก่อนนะครับมีอยู่สองใบพอดี โหเสมอเอาได้เพชรยี่สิบก็ยังดี ดูนี่ว่าจะได้อะไรได้เหมือนกันหรือเปล่าโหเหมือนกันพอดีได้อะไร ผงลึกลับนะครับ ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับวันนี้ก็จะมามามาเปิด ดูเฉยๆนะว่ามีเว้นอะไรเข้านะครับมาแนะนำมาแชร์ประสบการณ์นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมเศรษฐีนะครับหรือสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นเกมเศรษฐีนะครับสามารถดาวน์โหลดเล่นกันได้นะครับที่ Play Store นะครับล็อกอินกับ LINE สนุกนะครับเป็นเกมที่สนุกเล่นง่ายนะครับ แต่จะไม่ง่ายตอนโดน ตอนลบคะแนน เจ็ดหมื่น นี่แหละ <laughs> ก็นะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์ กดตาติดตามช่องด้วยนะครับไปก่อนนะครับแล้วพบเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.